อาณาจักรคาสิโนปอยเปตใกล้ล่มสลาย นักพนันหายเกลี้ยง เลิกจ้างนับหมื่น ด่านไทยปิดเกมเด็ดขาด เสียงสล็อตเงียบลงในคืนเดียว วันที่ 11 มิถุนายน 2568 คือจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งใหญ่ รัฐบาลไทยประกาศ บีบเส้นเลือดใหญ่ของปอยเปต ปรับเวลาข้ามแดนจาก 16 ชั่วโมง เหลือ 6 ชั่วโมง พร้อมคำสั่งห้ามคนไทยข้ามไปเล่นพนันเด็ดขาด ทหารตำรวจตรึงเข้ม ใครไม่มีบัตรพนักงานข้ามแดนไม่ได้ ผลคือ นักพนันหาย 90% คาสิโนใหญ่ 10 แห่ง ฝั่งกัมพูชารายได้หดเป็นศูนย์ พนักงานไทยนับหมื่นถูกเลิกจ้างทันที บางบ่อนถึงขั้นปิดกิจการถาวร กลายเป็นเมืองร้างในพริบตา ร้านค้า ป้ายไฟ บ่อน โต๊ะไพ่ กลายเป็นแค่เศษซากแห่งอดีต เบื้องหลังคือความตึงเครียดชายแดนช่องบก จังหวัดอุบล ที่ทำให้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ พลตรีเบญจพล สั่งบีบเศรษฐกิจชายแดนแทนการใช้กำลัง นี่ไม่ใช่สงครามด้วยปืน แต่คือสงครามเงียบที่แรงยิ่งกว่าอาวุธ ในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ คดีสแกมเมอร์ ค้ามนุษย์ ลดลงทันที 31.45% แรงงานไทยไหลกลับวันละ 1,000 คน คนในระบบคาสิโนทยอยกลับประเทศ บ่อนเงาไม่กล้าเปิดเต็มกำลัง ปอยเปตจากเวกัสเอเชีย สู่ซากเมืองผี เศรษฐกิจใต้ดิน กิจกรรมสีเทา สแกมเมอร์ ค้ามนุษย์ ฟอกเงิน ทุกอย่างสะดุดทันที เมื่อไทยปิดประตูชายแดน และนี่คือหมากที่ทรงพลังที่สุด ที่ไทยจะใช้ในเวทีเจรจา JBC กับกัมพูชา 14 มิถุนายนนี้ เพราะถ้าไม่มีหมาก คุณไม่มีเสียงในโต๊ะเจรจา